เราจะถักใบไม้กันนะคะ ใบไม้ต่อสามใบนะคะ เป็นเครือใบไม้ แล้วก็มีใบเล็กอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นเครือใบไม้แบบนี้นะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ มีแค่สามอย่างด้วยกันก็คือด้ายนะคะ ด้ายสีเขียว หรือว่าจะทำสีอื่นนะคะ ตามใจชอบก็แล้วแต่นะคะ ตัวอย่างเราจะทำเป็นสีเขียว แล้วก็มีเข็มโครเชต์นะคะ เบอร์สามทับศูนย์ กรรไกรค่ะ เริ่มต้นนะคะ เอาด้ายทับกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเข็มเข้าไปในช่อง เกี่ยวไหม แล้วก็ดึง ก็จะเป็นปมเริ่มต้นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แทงเข็มลงไปในช่องโซ่ที่สองนะคะ หนึ่ง สอง แทงเข็มลงไปในช่องโซ่ที่สอง คือช่องนี้นะคะ เกี่ยวไหม ดึง พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่ง แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ก็จะได้ทั้งหมดอยู่สามห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปลดไหมทีละสองห่วงนะคะ สองห่วง ครั้งที่หนึ่ง สองห่วง ครั้งที่สองนะคะ แล้วเราก็จะแทงเข็มลงในช่องนี้นะคะ นี่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงในช่องนี้นะคะ สอง เสร็จแล้วให้แทงเข็มลงในช่องที่หนึ่ง ทุกครั้งเราจะแทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดอยู่สี่ห่วงด้วยกันนะคะ ปลดทีละสองห่วงก็จะได้สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ต่อไปก็แทงเข็มลงในช่องนี้นะคะ ช่องที่หนึ่ง ดึงเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ดึงนะคะ พักไว้ก่อน ช่องที่สองคือช่องนี้นะคะ แทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้นะคะ ช่องที่สามค่ะ ช่องนี้นะคะ พักไว้ค่ะ แล้วก็ ช่องที่สี่นะคะ ก็คือช่องที่หนึ่ง คือโซ่หนึ่งนะคะ ตรงโซ่หนึ่งแต่เราเริ่มต้น ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ห้าห่วงนะคะ ปลดทีละสองก็จะเป็นปลดสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ สี่ แล้วก็ แทงเข็มลงในช่องโซ่นี้นะคะ ที่เราเห็น อยู่ตรงนี้นะคะ แทงเข็มลงในช่องโซ่นี้ ช่องที่หนึ่งนะคะ แทงเข็มลงไปในช่องที่หนึ่งนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่สองนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้ก่อน ช่องที่สาม ช่องที่สี่ แล้วก็ ช่องที่ห้าก็คือช่องโซ่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันหกห่วงนะคะ ปลดทีละสองห่วงก็จะได้เป็นปลดห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้านะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนี้นะคะ นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้ก่อน ช่องที่สองนะคะ พักไว้ก่อน ช่องที่สามค่ะ ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า ช่องที่หกก็คือโซ่หนึ่งนะคะ ตรงโซ่หนึ่ง ก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดห่วงนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดห่วง ปลดทีละสองก็จะได้เป็นปลดหกครั้งนะคะ ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง ปลดครั้งที่สาม ปลดครั้งที่สี่ ปลดครั้งที่ห้า และปลดครั้งที่หกนะคะ เสร็จแล้วก็แทง เอ้ย แทงเข็มลงไปในโซ่ที่หนึ่งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนะคะ เป็น เจ็ดครั้ง ก็จะได้โซ่ทั้งหมดแปดนะคะ แถวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดห่วงนะคะ แปดห่วงก็ปลดทีละสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ ก็จะได้ ใบที่หนึ่งนะคะ หากใครจะทำใบใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ เพิ่มได้อีกช่องหนึ่งนะคะ เพิ่มได้อีกช่องหนึ่ง แต่ของเราก็จะทำเป็นใบเจ็ดนะคะ เราจะทำใบที่สองค่ะ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง ใบที่สอง ลักษณะการทำก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่สองนะคะ อยู่ช่องนี้ แทงเข็มลงไปดึงไหมมานะคะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็พักไหมไว้ก่อน แล้วก็ แทงเข็มลงในช่องที่หนึ่งนะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สามห่วงนะคะ ปลดทีละสองนะคะ ก็จะ หนึ่งครั้งนะคะ สองครั้ง ค่ะ ได้แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนี้นะคะ หนึ่ง ตรงนี้ช่องนี้ หนึ่ง ค่ะ สองครั้งแล้ว แล้วก็ลงในช่องโซ่ที่หนึ่ง สามนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ห่วง ปลดทีละสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แถวต่อไปเหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่ง พักไว้ ในช่องที่สอง พักไว้ค่ะ ช่องที่สาม และในช่องโซ่หนึ่งค่ะ เป็นสี่ครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ห้าห่วง ปลดทีละสองก็เป็นสี่ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ต่อไปก็ลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ก็จะเป็นทั้งหมดหกห่วงนะคะ ปลดทีละสองเราจะได้ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แถวต่อไปเป็นแถวที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวที่ห้า ก็เหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนี้นะคะ นี้เกี่ยวไหม ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ แทงในช่องที่สองหรือช่องนี้ค่ะ สองนะคะ ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า แล้วก็หก ก็คือช่องโซ่ที่หนึ่งนะคะ หกครั้ง เสร็จแล้วก็ปลดทีละสองก็จะได้แถวที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมายแรกเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกแถวหนึ่งนะคะ โซ่แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่ง แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้ก่อน แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่สอง เกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้ก่อน แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่สาม เกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้ก่อน แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่สี่ เกี่ยวไหมขึ้นมาพักไว้ก่อน แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่ห้า และช่องที่ เจ็ดนะคะ ก็จะได้เป็นแปดห่วงนะคะ แปดห่วงเราปลดทีละสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สองใบค่ะ ใบที่สามเราก็ทำเหมือนใบที่หนึ่งและสองนี้นะคะ แล้วเราจะมาดูใบที่สี่กันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราถักใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามค่ะ ต่อไปเราจะถักใบที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นใบเล็กนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่ง และโซ่ไปอีกสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง พันหัวเข็มครั้งที่สอง แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่หนึ่ง สอง แทงเข็มพันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง แทงเข็มลงในช่องโซ่ที่ หนึ่ง เป็นครั้งที่สามค่ะ แล้วก็ รวบ พร้อมกันหนึ่งครั้ง ล็อกไหม ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วลงในช่องโซ่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ลงสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม รวบไหมพร้อมกันหนึ่งครั้ง ล็อกค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่องโซ่ที่หนึ่งนี้นะคะ ลงสามครั้ง เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็รวบไหม ล็อกไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ เสร็จใน ใบเล็กนี้นะคะ ก็ ตัดด้ายได้เลย ตัดด้ายได้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บปลายไหมก่อนแล้วค่อยมาดูกัน วิธีการเก็บปลายไหมนะคะ จะไหมลงมาทางนี้ สอดไหมสอดเข็มเข้าไปใน ระหว่าง ด้ายนะคะ ก็ เกี่ยวไหม เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สอดเข็มเข้าไปในระหว่างด้าย เกี่ยวไหม ค่ะ ทีนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้ว ก็ตัดปลายไหมในส่วนที่เกินออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เถาวัลย์ใบไม้ เราทำเถาเล็กนะคะ สามใบ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ใบเล็กนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ